โอเคครับเพลงต่อไปจัดมาก่อนเลยครับขอบคุณแฟนเพลงครับและเดี๋ยวต่อด้วยเรื่อยๆปังๆ ครับแม่ ได้ โอเค เดี๋ยวเพลงขึ้นแล้วหยุดเสร็จก่อนนะจ๊ะ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไปอุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำไรอันไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขอบคุณครับ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร รักคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา องเท วา สถิตฟ้าฟ้า ยิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง ขอบคุณครับ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร รักคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา โอ้ เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่างที่เราคุยกันไว้นะว่าจบจากเพลงนี้ก็จะเป็นเปิดเพลงถอดมาลัยเต้น ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะแม่ งั้นเต้นพร้อมมาลัยแล้วกัน นะครับ อยากดูหนูเต้น แม่เต้นด้วยสิแม่ใส่หมวกใส่แมวมาอย่างเงี้ย มาลัยภาคเหนือขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ครับผมครับผมมา ข้างหลังเต้นด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับคุณแม่ เลือกวงไหนเอาตรงกลางสีทองครับ ขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณครับ พี่โบช่วยหน่อย โอเค เป็นไงครับ